วันนี้มารีวิวโมเดลดราก้อนบอลตัวใหม่จาก Banpresto
วันนี้แม็กจัดมา สาม ตัวด้วยกัน มีซุปเปอร์เบจิต้าตัวเบิ่มๆตัวนี้ โงกุลในร่างซุปเปอร์ไซย่าสาม แล้วก็ตัวสุดท้ายที่เลือกมาก็คือ มาจินบูตัวนี้ ทั้ง สาม ตัวที่เอามาทำให้ดูในคลิปนี้ มีค่าตัวเป็นแค่ หก แบงค์แดงเท่านั้น
เรามาเริ่มต้นกันที่แกนดิต้าเบจิต้าตัวนี้กันก่อน มาจากดราก้อนบอลแซ
เบจิต้าลุคนี้
น่าจะอยู่ในความทรงจำของใครหลายๆคน ที่หยิบมาให้ดูว่าจุดเด่นของงานแกนดิต้า
เพราะ ขึ้นชื่อเรื่องของ
สเกลตัวใหญ่เราจะได้เห็นการลงสีและการเก็บรายละเอียดใบหน้าและส่วนของกล้ามเนื้อที่ทำออกมาได้เหมือนในการ์ตูนสุดๆพี่แม็กชอบที่สุดก็คือโมเดลตัวนี้พร้อมกับความสูงถึง
เรา ที่ มา
ยี่สิบหก เซน
สวยมาก
วันที่สองแน่นอนเรามาดูโมเดลของโงกุลกันต่อ
เรา ที่เลือกมาคือโงกุลในร่างซุปเปอร์ไซย่าขั้นที่สาม
ที่หยิบมาคืองานลายแมทเมเกอร์
โงกุล
จะมาในชุดที่เป็นเอกลักษณ์ แล้วก็มีผมยาวสีเหลืองๆตั้งๆ
โงกุลในโลกหลังความตุยเย่แมสเมเกอร์จะเน้นท่าแอคชั่นเหมือนกับในการ์ตูน
แล้วอีกหนึ่งตัวที่ไม่อยากให้พลาดกับลายเดียวกันนั่นก็คือ
จอมมารบูในรุกตัวอ้วน
ความพิเศษของสองตัวนี้ หากเราเอามาวางคู่กัน เราจะได้ feel เหมือนกับฉากต่อสู้ที่อยู่ในเรื่อง
ท่าทาง
ทางนี้ถ้าหลายคนจำได้
เป็นท่าทางที่จอมมารบูทำท่าตกใจ
ก่อนที่จะใส่กันยับ
เป็นอีกฉากที่
เชื่อว่าอยู่ในความทรงจำของแฟน DragonBall Z หลายคน
และนี่คืองานสวยๆ จากทาง Banpresto ใครสาวกดราก้อนบอลไม่อยากให้พลาด จริงๆ เขามีอีกหลายงานเลยนะ สามารถไปซื้อได้ที่ Banpresto flagship store สยามเซ็นเตอร์ชั้นหนึ่ง หรือจะเป็นช่องทางออนไลน์ของทางดีมทอยได้เลย ไปที่ช็อปใหม่ของดีมทอยที่เมกาพลาซ่าสะพานเหล็กชั้น หก ก็ได้ งานอนิเมะจำๆรออีกเพียบ